สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Saber DX Kobuta San Kyodai Wonder Ride Book สำหรับหนังสือเล่มนี้จริงๆแล้วก็เป็นของเรนแต่ถูกโทมะยืมไปทำให้เขาสามารถใช้ร่างฟอร์ม Kamen Rider Saber Dragon Eagle Buta San ได้ปกติแล้ว Wonder Ride Book เล่มนี้ก็จะมาพร้อมกับเข็มขัด DX Sword of Logos Buckle ซึ่งผมก็ไม่อยากเก็บแบบทั้งชุดนะครับก็เลยไปตามหาแบบแยกมาอีกเช่นเคยแล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนของสีก็จะมาในธีมสีเขียวอ่อนด้านบนก็จะเป็นชื่อหนังสือโคบุตะซันเคียวไดหรือลูกหมูสามพี่น้องแล้วก็รูปของลูกหมูทั้งสามซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็มีที่มามาจากนิทานลูกหมูสามตัวนั่นเองในส่วนด้านล่างก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าหนังสือเล่มนี้อยู่ในสล็อตของนิทานเรื่องเล่า เมื่อเปิดมาด้านในก็จะเป็นรูปของลูกหมูทั้งสามแล้วก็บ้านที่สร้างด้วยอิฐ ในส่วนหน้าของการแปลงร่างก็จะเป็นแขนซ้ายที่ก็จะมีรูปของบ้านฟางบ้านไม้แล้วก็บ้านอิฐตามนิทานของลูกหมูสามตัวสำหรับรายละเอียดต่างๆก็คือโคบุตะซันเคียวได ลูกหมูพี่น้องได้สถิตอยู่ในดาบศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มาลองฟังเสียงต่างๆกันดู
とある三兄弟が繰り広げるお家を守る戦いの物語。小豚三兄弟。
เสียงแรกก็คือโคบุตะซันเคียวได
とある三兄弟が繰り広げるお家を守る戦いの物語。
และเนื้อเรื่องของหนังสือเล่มนี้เรื่องราวการต่อสู้ของสามพี่น้องเพื่อปกป้องบ้านของตน แล้วเราก็ไปเล่นกับ Seiken Sword Driver กันดูเลย
三匹の子豚。うむうむ。習得一戦。
เสียงที่อ่านได้ก็คือซันปิกิโนะโคบุตะหรือลูกหมูสามตัว
三匹の子豚。うむうむ。三匹の子豚。うむうむ。習得二戦。三匹の子豚。三匹の子豚。三匹の子豚。なるほどなるほど。
習得参戦。
สำหรับคำบรรยายก็คือ ชักดาบอัคคี Wonder Rider ลูกหมูสามตัว พลังของนิทานเรื่องเล่า ได้สิงสถิตอยู่ในดาบ
必殺読破。三匹の小豚必殺撃ファイヤー。必殺読破。三匹の小豚必殺斬りファイヤー。三兄弟。二冊の本を重ねし時、聖なる剣に力が宿る。ドラゴン三匹の小豚、二つの属性を備えし刃が研ぎ澄まされる。烈火抜刀。二冊の本を重ねし時、聖なる剣に力が宿る。ドラゴン三匹の小豚、二つの属性を備えし刃が研ぎ澄まされる。必殺読破。ドラゴン三匹の小豚必殺撃ファファファイヤー。
必殺読破。烈火抜刀ドラゴン三匹の小豚二殺切りファファファイヤー。烈火抜刀。洞察三匹の小豚。烈火印刷荒ぶる空の翼竜が黒煙をまとい、あらゆるものを焼き尽くす。烈火抜刀。洞察三匹の小豚。烈火印刷荒ぶる空の翼竜が黒煙をまとい、あらゆるものを焼き尽くす。
สำหรับคำบรรยายก็คือ ชักดาบอัคคี พายุหมุนดราก้อนอีเกิลเล่มพิเศษ ซันปิกิโนะโคบุตะ อัคคีสองเล่ม มังกรผู้เกรี้ยวกราด เผาผลาญทุกสิ่ง ด้วยเปลวเพลิงแห่งโลกัน
必殺読破。ドラゴンイーグル三匹の小豚三殺撃ファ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 イヤー。必殺読破。烈火抜刀ドラゴンイーグル三匹の小豚三殺切りファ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 イヤー。必殺レイド邪悪豚さん。暗闇必殺撃習得一戦。
และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของโคบุตะซันเคียวได Wonder Ride Book ซึ่งก็สามารถอ่านเป็นชื่อเฉพาะได้บน seiken sworddriver และดาบอันโคคุเคนคุรายามิ และจากรูปแบบของคำบรรยายนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับ Wonder Ride Book ที่เป็นลักษณะนิทานเรื่องเล่าทั่วๆไป ก็แน่นอนว่าไม่สามารถนำไป combo กับหนังสือเล่มไหนได้ แต่ว่านะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะมีความพิเศษอยู่ สอง อย่างก็คือ ถ้าเราเล่น combo ของ Kamen Rider Saber Dragon Eagle Buta Sun บนดาบ คาเอนเคนเรกะ Sound Update Edition ก็จะสามารถใช้ท่าไม้ตายเฉพาะได้ อย่างที่ สอง ก็คือหนังสือเล่มนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ใช้ในการเดินทางไปสู่อาวารอน ก็ทำให้ Wonder Ride Book เล่มนี้ก็ดูน่าเก็บขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากแบบ DX ก็ยังมีในรูปแบบของกาชาปอง และ Candy Toy เช่นเดิม ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ